ดูนี่ค่ะ
ที่ unionmall นะคะ อันนี้เป็นสาขาลาดพร้าวนะ
มอมีที่เดียว
อ้าวเหรอ
พี่พิงว่าพาซ่า
สวัสดีค่ะพบกับช่องพี่เกว่าพาซา วันนี้นะคะเราจะมาที่คาเฟ่มาม่ากันค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูที่คาเฟ่กันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ unionmall นะคะ
แล้วร้านอยู่ที่ไหน ลาดพร้าว
ลาดพร้าวนะคะ ร้านอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกันเลย ชั้นบีหนึ่ง
มากเลยเนาะ
I know I would be nothing but.
นี่นะคะ จุดที่หนึ่งนะคะ ก็คือจุดเลือกบะหมี่ค่ะ ล้างแอลกอฮอล์รักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ
เลือกเลยค่ะอยากได้บะหมี่แนวไหน
<laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นบะหมี่ทั้งหมดของทางร้านนะคะ ก็จัดมาให้ ทั้งหมดเลยนะ สวยมากๆเลย แล้วก็เยอะมากเลย แต่กล้าพร้อมแล้วค่ะ ต้องไปช้อปปิ้งแล้วนะ <laughs> พื้นที่ร้านค่อนข้างกว้างเลยนะคะ มามากินอะไรดี มีทั้งเกาหลีทั้งไทยทั้งจีนแบบหลายประเทศมากๆเลยนะคะ หม้อร้อนก็มีด้วยนะคะ
อ่าแล้วอันนั้นน่ะ
อันนี้ของเฮียค่ะ
อันไหนเอาของเฮียมาดู
<laughs>
อ่าไปมาหยิบเครื่องค่ะเจ๊ต้องใส่ถุงมือนะลูก
ค่ะ
นี่เราเปลี่ยนเป็นตะกร้าจิ๋วนะคะ
เออ
เล็กกว่าเดิม
ที่นะคะเขาก็บังคับให้ใส่ถุงมือค่ะ เพื่อความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ นี่นะคะหนูได้ชีสค่ะ กะหล่ำนะคะ แล้วก็เบคอนค่ะ แล้วก็เส้นของเรานั่นเอง ใช่ แล้วของเอวาล่ะ
นี่ เป็นโปเกมอน
โดเรมอนไม่ใช่โปเกมอน
ใช่
<laughs> รสไก่เห็ดหอมนะคะ
อ่าแล้วใส่เครื่องอะไรบ้าง
อ่าใส่เครื่องอะไรบ้าง อ่ะดู
มีไข่
ไข่กุ้งกับ
กับปูอัดนะคะ
นี่
แล้วก็มี นี่คืออะไร
นารูโตะ
เดี๋ยวหนูไป
นารูโตะ
เดี๋ยวหนูจะไป
ไปจ่ายตังค์
ไปหยิบชีสอีกหนึ่งห่อ
อ่าไปจ่ายตังค์ก่อนค่ะไปไป
โอเค
ป่าป่าป่า
จ่ายตังค์ใส่ตะกร้า
ใส่ด้วย นี่มันมีชานมไข่มุกด้วยนะ
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ เออ ใช่ ชานมไข่มุก แล้วก็มีน้ำเปล่า แล้วก็มีน้ำมากมายเลย นี่นะคะ ถ้าเป็นเราเอาเป็นถ้วยแบบนี้เหมือนของเอวานะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่น้ำร้อนได้เลยเนาะ
แล้วก็
แต่ว่าถ้าเป็นซองแบบผิงนะคะ ก็คือจะต้องต้มนะคะ
แล้วก็ ถ้าแบบของหนูนะคะอย่าลืมเอาช่องออกด้วยนะคะเดี๋ยวช่องก็จะร้อนจีนะคะ
แล้วเราก็ใส่ของที่เราจะใส่ลงไปเลยนะคะแต่วันนี้ก็นารูโตะทามะจัง ไข่จุ้งนะคะ จะใส่น้ำร้อนเลยนะคะ ระวังลวกกันด้วยนะคะ
ไม่ใช่ระวังลวกหรอกเจ๊ก็คือระวังนิ้วพองนะคะ
ให้ถึงขีดที่กำหนดเนาะ
ใช่ อ่า ได้แล้วค่ะ ปิดเลย
ก็ไปนั่งรอแล้วเดี๋ยวทำของเจ้
เดี๋ยวไปทำของหนูกันต่อดีกว่าค่ะ
นี่นะ
สแกนบาร์เข้าไปค่ะหันบาร์
ก็ต้องสแกนบาร์ตรงนี้นะคะ
ใช่ ข้างบนเนี่ยลูก คลิกเลย
ได้แล้ว
แล้ววางเดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลออกมา
รอ กดเลย
ต้องใส่ตอนไหน
<laughs>
ดีๆได้เลย
ไม่ตรงนี้เป็นแบบแห้ง ก็ใส่ไปแล้ว
ก็เธอใส่เครื่องมาทำไมล่ะอย่าทิ้งเครื่องปรุงสิลูกถ้าแบบแห้งอ่ะแล้วเทเทน้ำทิ้งแล้วมันไปเครื่องก็ไปหมด
อุ้ยแล้วแกจะมาวางในนี้ทำไม
เธอใส่ไม่ต้องใส่เครื่องปรุง
เออ เอ
ใส่ไปด้วยใช่ไหมเออเธอก็ไม่ต้องกิน
อ
กินแบบน้ำไปแล้วกันนะ
ถ้าเป็นแบบแห้งนะคะ ก็อย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงนะคะ
ใส่ครบยังเจ๊
หนูใส่ครบแล้วค่ะ
ไปสักพักหนึ่ง
น่ากินมาก
ของเจ๊เป็นแห้งหรือน้ำ
ของหนูเป็นแห้งค่ะเราจะต้องอย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุง
เป็นแห้ง ออกไปเทน้ำออก
เราต้องไปเทน้ำออก
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
เสร็จแล้
มันก็มีที่ให้เทน้ำออกตรงนี้
ว ตอนนี้นะคะ ผิงก็เทน้ำออกเสร็จแล้วค่ะ ผิงจะ
ต้องใส่เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย
เก็บน้ำให้หนูหน่อย
มีสาหร่ายด้วยเหรอ
เอิ่มสาหร่ายนี่ของแถม <laughs> อ่า ปาดลงไปให้หมด เสร็จ
อันนี้คือนางทำผิดนางจะทำแห้งแต่นางใส่เครื่องปรุงเทน้ำออกก็ไม่ได้
สงสารเขานะคะ
ของพี่ชายของผิงเอง
นี่นะคะซื้อของที่นี่นะคะ เราได้ของแถมด้วยค่ะ เป็นช็อกโกแลตแล้วก็สาหร่ายนะคะ
สองชามเท่าไหร่คะ
สองชามตอนนี้ก็ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดบาทนะคะ
สองร้อยเจ็ด
สองร้อยเจ็ดบาท
อ่าสองร้อยเจ็ดบาท
ค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึงนะคะ แต่ก็ให้ความสนุกเนาะว่าแบบ
นะเอาประสบการณ์ใหม่
ประสบการณ์ใหม่ๆว่าเออเรามาทำเอง ใช่ค่ะ ก็ผิดพลาดแบบเฮียหมิงนะคะ <laughs> เรียกว่าก็กินแบบว่าไม่รับรู้อะไรแล้วค่ะ หิวมากนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะผิงกับเอวาก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เน็ตปา มีมีที่ ที่ตุ๊กตาอยู่ข้าง
โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ เป็นที่เลือกของมาม่า
ถ้าใครอยากอิ่มมาก ถ้าใครอยากจะมาก็สามารถมาได้นะคะ
ที่ unionmall
ดูนี่ค่ะ
ที่ unionmall นะคะ อันนี้เป็นสาขาลาดพร้าวนะ
unionmall มีที่เดียว
อ้าวเหรอ
ทุกคนคะ
ชั้นบีหนึ่งค่ะ
ชั้นบี
ทุกคน
หนึ่ง นะคะ
คุณป่องเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย